สิรินธร สยามบรมราชกุมารี ทรงเจริญพระชนพรรษา 60 พรรษา ในปีพุทธศักราช 2558 เป็นการแสดงถึงความจงรักภักดี และเผยแพร่พระเกียรติคุณของพระองค์ ให้ประชาชนทั่วไปได้รับรู้ และร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ คุณท่านประธานและหัวหน้าหน่วยงานทุกท่านที่ได้ให้เกียรติมาร่วมในกิจกรรมในครั้งนี้พร้อมทั้งขอขอบพระคุณท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านด้วย บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วกระผมขอเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวเปิดและปลูกต้นไม้เป็นลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ผมรู้สึกยินดีและขอขอบพระคุณที่ได้รับเชิญให้มาเป็นประธาน โครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีในครั้งนี้ ป่าไม้มีความสำคัญต่อมนุษย์และสัตว์บนโลกนี้ เป็นแหล่งต้นน้ำลำธาร เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า หากป่าเสื่อมโทรมจะทำให้ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล การปลูกป่าเป็นสิ่งที่ทุกฝ่ายทุกหน่วยงาน ต้องร่วมมือกันในการเพิ่มพื้นที่ป่าให้มีมากขึ้น
สุภมัสดุ ลุการพระพุทธศักราช 2558 ข้าพเจ้าทั้งหลายจะกระทำพิธีบวงสรวงขอเทวานุญาตปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร รัชสีมาคุณากรปิยชาติ สยามบรมราชกุมารี ในโอกาสเจริญพระชนมพรรษา 60 พรรษา
เพื่อให้ท่านสื่อมวลชนได้เห็นภาพบรรยากาศของหน่วยงานต่างๆนะครับ ก็
ทั้งหลายในเขตป่าสงวนดงคว้าเทวากับทั้งสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในอาณาบริเวณนี้โปรดจงรับทราบว่าข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำการบูชาอัญชุลีขออนุญาตท่านทั้งหลายได้กระทำการปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธรรัชสีมาคุณากรปิยชาติสยามบรมราชกุมารีณการบัดนี้ขอเทพยดาเจ้าทั้งหลายจงโปรดประทาน
โครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติข้างหลังนะครับ ก็จะเป็นภาพบรรยากาศเราจะพร้อมกันนะครับหยิบต้นไม้ คณะครูนำนักเรียนของพวกเรานะครับไปร่วมปลูกต้นไม้ เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่สวนสัตว์จะประสานว่าโซนที่เราจะปลูกป่า โอ้โหนะครับวันนี้บรรยากาศ
ค่ะหลังจากที่นักเรียนรับต้นไม้เสร็จแล้วนะคะ ให้เดินตรงไปนะคะ ตอนนี้พี่ปุ้ยนำหน้าไปแล้วนะคะ ให้เดินตรงไปตามถนนเลยนะคะ ตามเจ้าหน้าที่ของ
อุ้ย ใจเย็นลูกพี่ใจเย็น
ห้ามจับหางนะครับ ห้ามจับหางนะ
มึงระวังเหยียบงู เห็นนก นึกว่าเป็ด หน้ายักษ์ยักษ์ ได้ไหม
สวยมากและสวยสวยรวยมากเลย